สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมา มาบอกเทคนิคของผมนะครับ ในการเปลี่ยนตูดชาร์จนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของผมเองนะครับ สมมติว่าเราแกะเครื่องอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเปลี่ยนตูดชาร์จนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้นะหรอกผมจะยกใหม่แล้วก็วางใหม่ให้ดูนะครับ เป็นการสมมติว่าถ้าสมมติว่าเรามีตัวใหม่แล้วก็เอาใหม่ใส่ แต่ผมจะเอายกแล้วก็วางใส่ให้ดูนะครับ ว่า วิธีเปลี่ยนมันเปลี่ยนยังไงนะครับผม เอาแบบ <coughs> เทคนิคของผมนะครับ แล้วก็แล้วแต่ช่างนะครับ แล้วแต่ความชำนาญของแต่ละคนนะครับ เทคนิคของผมก็คือ อันดับแรกนะครับ ก็ หากระดาษ กระดาษที่เขาติดหม้อนะครับ ฉีกมา มันเป็นกระดาษฟอยล์ที่เขาติดหม้อนะครับ เราเอามากัน ความร้อนนะครับ ไม่ให้มันโดน ไม่ให้มันโดน ไม่ให้มันโดนไม้นะครับ อย่างตัวนี้เป็นไม้อยู่ตรงนี้ เราก็กันไว้นะครับ ไม่ให้มันโดนนะครับ กันยังไงก็ได้ครับ ไม่ให้มันโดนนะครับ ห่อไว้ นะครับ เนี่ยครับ ไม่ให้เหลือแต่ ส่วนที่เราจะเปลี่ยนนะครับ อ พอหลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะ เอา เอาฟัก เอาฟักเนี่ยทา ทา ทาตรงนี้ครับ เพื่อที่ผมจะเป่าฮอตแอร์นะครับ ทาเพื่อที่บางทีถ้าเรา มันจะได้ไอ้บอร์ดตรงนี้ไม่ไหม้นะครับอ่าแล้วก็ฟักทา พวกนี้ฮะ อ่าพอทาเสร็จ ผมก็หาอะไรก็ได้มานะครับ มาติดไว้อย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะเป่าออกนะครับ ผมก็อาจจะเทปใสติดไว้อย่างนี้เลย นะครับเทปใสติด เนี่ยฮะ ผมก็จะใช้ฮอตแอร์นะครับเป่าออกนะครับโดยเป่าใต้นะครับ อ่า หรือว่าเพื่อความมั่นใจกลัวจะโดนอันอื่นแล้วก็เอาอะไรมาปิดอย่างนี้ด้วยครับเพื่อ อย่างน้อยก็ความร้อนก็ จะได้ไม่ไปถึงตัวอื่นนะครับ ผมก็ใช้ฮอตแอร์นะครับ เป่านะครับ อ่า เป่าใจเย็นนะครับ นี่ความร้อนยังไม่ได้ที่นะเพราะผมเพิ่งเปิดฮอตแอร์นะครับ ชึบ อ่าเรียบร้อยครับยกออกเรียบร้อยครับ อ่าโอเคผมจะยกออกนะครับ นะฮะมันก็จะหลุดออกแล้ว นะครับ เนี่ย ถ้าเรามีตัวใหม่ก็เอาตัวใหม่มาเปลี่ยนอ้าวหายไปไหนแล้วมันเนี่ย นะครับเอาตัวใหม่มาเปลี่ยนใส่นะครับ ก่อนจะเปลี่ยนให้ไร้ตะกั่วนะครับไร้ตะกั่วตามขาต่างๆนะครับ อ่าถ้าไม่ไร้มันจะไม่ค่อยติดนะครับ โอเค <coughs> ลอก นี่นะครับ อันที่มันที่ผมยกออกมันจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ โอเค อันนี้เป็นอุปกรณ์เป็นน็อตสองนะครับ เป็นน็อตสองนะครับ เนี่ย อ่าสมมุติว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับผมจะวางไปที่เดิมนะครับ อ่าตัวว่าอย่างตัวเนี้ยอ่าผมก็จะล้างมันซะหน่อยนะครับ เป็นน้ำยาล้างให้มันดู เออยังไม่ต้องล้างก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยว ผมก็จะใช้หัวแรงนะครับ อันนี้ก็เอาออกนะครับเอาออกก่อนนะครับ เนี่ยผมจะทำให้มันเป็นรูนะครับ ว่าที่ว่าเราจะ เราจะ ทำให้มันเป็นรูแล้วก็เราจะเอาไอ้ ไอ้ไอ้ตัวใหม่ใส่นะครับ อ่าสมมติว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่เนาะ แต่ผมก็จะวางกลับที่เดิมนะครับ การเปลี่ยนเปลี่ยนตัวชุดแบบรวดเร็วทันใจนะครับง่ายๆนะครับ อ่าก่อนจะเป่านี่ต้องระวังนะครับเป่านี่ให้ระวังที่สุดนะครับ อืม ผมก็จะเอาตะกั่วใส่ เกลี่ยใส่เพื่อจะดูดรูตรงสี่ขานะครับ อืมเดี๋ยว ไม่ได้อยู่ในกล้องนี่ มองมองแต่นะครับ อาจจะไม่เห็นชัดนะครับเพราะว่า นี่ก็ให้มันติดรูไปก่อนนะครับ แล้วจะดูดออกอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่มัน เพื่อที่มันจะได้ เป็นรู ป่องเลย อ่าเรียบร้อย จากนั้นก็ใช้ตะกั่ว เกลี่ยๆพวก นี่ครับ มองไม่ค่อยเห็นนะ อ่าทีนี้ผมก็จะใช้ นะครับใช้หัวแรงดูดตะกั่วนะครับ จะดูดให้มันเป็นรูนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอ้โหเป็นรูดีมากนะครับอ่าเรียบร้อย อ่าเดี๋ยวรูนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ออกนะเดี๋ยว ตั้งกล้องแล้วมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เอาตรงนี้ดีกว่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอ้อย่างนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยว หัวแรงมันยังไม่ร้อนดีเท่าไหร่นะครับ อืมเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ตะกั่วยังไม่อ่อนนะครับเดี๋ยว ไล่ตะกั่วใส่ใหม่ดู ชึบ โอเค ตะกั่วไม่อ่อนแล้วก็ ใส่ฟักนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะมันจะได้ ตะกั่วมันมันง่ายนะครับ อ่ะโอเค ดูสิ ดูว่ามัน โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเค เป็นรูดีมากเลยนะครับ อันนี้ถ้าใช้ชินแล้วมันก็จะง่ายแต่ผม หัวแรงนี่เพิ่งซื้อมานะครับ ก็เลยใช้ยังไม่ชินหนึ่งสองสามสี่ห้า โหแจ่มมากนะครับ ดูดรูให้มันเป็นรูนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเค นะครับ อ่าโอเค เหลือรูนี้มันไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะดูดใหม่นะครับ เอาตะกั่วใส่ใหม่ เพื่อความ อ่อนนะครับแล้วก็ใส่ฟักนะครับ อ่า โอเค อ่า โอเคนะครับ ผมลองใส่ดูก่อนนะครับถ้าใส่ลงรูนี่ก็โอเคแล้วนะครับ
นะครับออกมาดูมาชมกันได้ครับ อ่าเบิ่งกันก่อ ชมกันก่อนแล้วครับถูกใจจะค่อยซื้อนะครับพริกแห้งหอมแดงกระเทียมหอมแขกนะครับ นำมาบริการนะครับพริกแห้งหอมแดงกระเทียมหอมแขกนะครับ อาดูผู้ดังว่าคุย
โอเคได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเจ็บมากนะครับ โอเคพอเราพอเราทำให้รูมันเป็นรูแล้วนะครับเราก็สามารถ เอาขาสี่ขานะครับเข้าไปได้นะครับ ขาสี่ขานะครับ นี่ฮะเป็นรูนะครับ ถ้าถ้าไหนรูมันยังตันๆอยู่เราก็ทำใหม่ได้นะครับดูดใหม่นะครับ อ่าแล้วก็ดูดใหม่ครับ แต่สมมติว่ารูนี้มัน มันยังอันนั้นเกินเนี่ยก็ดูดใหม่ครับ
แห้ง หอมแดงกระเทียมหอมแขกมากแล้วนะครับ หอมแดงหอมแขกหัวใหญ่งามมากแล้วนะครับ นำมาบริการคุณป้า
เดี๋ยวผมว่ารูนี้มันยังตันอยู่นะครับ โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปึ๊บ โอเคเรียบร้อย นะครับ <laughs> ก็ มาดูกันนะครับว่า รูมัน โอเคนะครับจากนั้นเราก็เอาตะกั่วเกลี่ยเกลี่ยตรงนี้ฮะ เกลี่ยให้มัน ใส่ฟักแล้วเกลี่ยให้มัน นิดหน่อยนะครับแล้วเราก็วางนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ อ่าจากนั้นก็ อ่าสมมติว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับผมก็ เอาวางไปเลยนะครับ ว่าตัวเนี้ยก่อนที่จะวางเราต้องใช้ตะกั่ว เกลี่ยตรงนี้นะครับเกลี่ยตรงขานะครับ ถ้าไม่เกลี่ยมันก็จะไม่ค่อยติดนะครับ นี่ ที่วางนะครับ โอเค แล้วก็ถ้ามองไม่เห็นก็ใช้ แว่นขยายจับส่องก่อนนะครับ อืม ใช้ฟักทาก่อนนะครับฟัก นะฟัก ฟักทานะครับ เพื่อที่จะ เชื่อมง่ายนะครับ อันนี้ค่อยๆทำนะครับ เพราะว่า ผมใช้กล้องตั้งนะครับ ตั้งไอ้ สำหรับผมใช้ อยู่ในกล้อง นะครับ ผมจะใช้ไอ้ ขามันก่อนนะครับ ผมจะเกลี่ยขามันก่อนเพราะว่าขามันจะได้ตรงนะครับ เราต้องมองขามัน นะครับ ทำยังไงให้ขามันตรงก่อนนะครับ ให้ขามันตรง นะครับ เดี๋ยวผมจัดขาก่อนนิดนึงนะครับ ดูอย่างนี้มันอาจจะไม่ตรงนะครับแต่ถ้า เพราะมันเป็นกล้อง นะครับเป็นที่กล้องนะครับ ใช่นะครับ เพราะมันเป็นที่มุมกล้องนะครับอย่างนี้อาจจะไม่ดูไม่ตรงนะครับ อ่า จากนั้นผมก็ ใช้หัวแรงนะครับ จี้ไปทีละอันนะครับ อย่างเงี้ยฮะ จี้ไปทีละอันนะครับ จี้ขาก่อนเพราะว่า ขามันก็จะได้ตรงนะครับ อ่า โอเค ก็ไล่ๆไปเรื่อยๆนะครับ ทำจนให้มันขามัน ติดกันทุกขานะครับทีละเล็กทีละน้อยนะครับ เนี่ย จี้ไปทีละขา ทีละขานะครับ ทีนี้หลังจากนั้นเราก็ใช้ตะกั่วนะครับ ใช้ตะกั่ว ใส่ทั้งสี่ขานะครับ เนี่ยใส่ทั้งสี่ขาเลย นะครับ ตะกั่วพอกไปทั้งสี่ขานะครับ โอเค อาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่า แต่ถ้าผมเปลี่ยนเองก็ <laughs> มันไม่ได้มัวแต่ถ่ายกล้องไงอันนี้อันนี้มัวถ่ายกล้องเราเอากล้องมาบังข้างหน้าเลยครับ มันก็จะ เนี่ย อ้าวหัวแรงมีปัญหา โอเค แต่ไม่ต้องต่อคลิป อ่าประมาณนี้ครับ อ่าก็จะ นะครับ ก็จะเชื่อมแล้วทีนี้ พอหลังจากนะครับ พอหลังจากเราเชื่อมหมดนะครับ เราก็จะใช้ฮอตแอร์นะครับ เป่าเพื่อที่เป่าตรงเนี้ยเป่าใต้เนี่ยยกอย่างเงี้ยเป่าให้มัน ให้มันเชื่อมแน่นอีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะได้แน่นขึ้นนะครับ อ่า คือเป่าชุบๆแล้วก็ดิกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการเป่าเอ๊ะมันเป่า มันต้องใช้เอ มันเป็นนั่นครับ หรือไม่ก็ เป่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่า เอาอย่างเป่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าไอ้ เป่าอ้อมๆนะครับนี่ อ่าเราก็ใช้ฟัก เหยาะข้างๆสักหน่อยนะครับ นะครับแล้วก็วางไว้อย่างนี้ฮะ จากนั้นเราก็ กดลงกดลงนะครับ กดไอ้ปุ่มนี้ก็ลงนะครับ แล้วก็เป่านะครับ เป่าอ้อมๆนะครับ เพื่อที่จะให้ ขามันเชื่อมดีนะครับ พอมันขึ้นขึ้นเงาๆนะฮะขามันก็จะเชื่อมดี อ่า โอเค สวยงามนะครับ ใช้น้ำยา ล้างหน่อย ไม่ใช่โสมนะครับ <laughs> นี่ฮะ ก็จะล้าง ชุบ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  นะครับ โอเคข้างบนนี้ ก็ปัดตะกั่วออกนะครับ อันนี้ก็ปัดตะกั่วออกปัดตะกั่วออก ก็ตะกั่วออกนะครับ เพื่อที่จะให้มันเรียบนะครับอ่า เรียบร้อย จากนั้นก็ใช้กาว ยู วี นะครับ ทาแล้วก็ไปไปใส่ ยู วี นะครับ มาดูเลยว่าขามันโอเคไหมนะครับเราก็มาดู อาจจะมองไม่ชัดนะครับ แต่อันนี้มันเชื่อมนะครับเพราะว่ามันไม่ตรงนะครับ ไอ้ มุมมันไม่ได้นะครับแต่ เชื่อมทุกขานะครับ ผมส่องดู เชื่อมดีเดะทุกขาเลยนะครับตรงเดะนะครับ โอเคเรียบร้อย แต่ก่อนจะเป่าอะไรนี่ต้องระวังนะครับระวังโดนไม้โดนอะไรนะครับเพราะว่า ด้วยความหวังดีนะครับ <laughs> เนี่ย ตูดแล้วก็ไปแท็บใส่ได้เลยนะครับ เนี่ย เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นการเปลี่ยนตูดชาร์จแบบ เทคนิคของผมนะครับเออเทคนิคนี้ก็คือ <laughs> เพิ่งเอาอันนี้เอามาใช้นะครับเอามาดูดเพราะว่าถ้าผมลองดูแล้วเอาไอ้ตะกั่วดูดไอ้ลวดซับตะกั่วน่ะผมลองดูแล้วมัน ถ้าคนดูดไม่เป็นอ่ะมันยากมากนะครับแต่ถ้าใช้ตัวนี้ดูดมันก็จะโอเคอยู่นะ อ่าเราต้องใช้บ่อยๆนะครับแต่ที่ผมมันดูดยากก็คือ ผมเอากล้องไว้ข้างหน้านะครับก็เลย มองไม่ค่อยถนัดนะครับในการทำคลิปนะครับก็เลยทำให้ดูประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ